แต่การที่ฝั่งนิรมิตออกมาโพสต์แบบนี้ กำลังทำให้ติ่งตัวเองญาติธรรมตัวเองเนี่ยคิดว่าตัวเองชนะเฮ้ยคุณถอนฟ้องเขาคุณไม่ได้ชนะค่ะ คุณไม่ได้ชนะค่ะ คุณขอถอนฟ้องเขาเองคุณไม่มั่นใจอะไรหรือเปล่า เทคนิคอะไรของคุณหรือเปล่า คุณกำลังปั่นในกลุ่มญาติธรรมโอ้โหขออ่านให้ดูนะ เห็นแล้วแบบมันเคี้ยวจังเลย อวยกันฉ่ำเลยอวยกันฉ่ำเลยค่ะหลังจากที่แบบ มาปุ๊บ ด้วยรายการโหนกระแสและเจ้าของรายการโดยทนายความรับต่อศาลว่าจะไม่กล่าวอ้างว่าน้องอ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้า มาเกิดอีกต่อไป เนียนนะคะบิดเก่งมากบิดเก่งมาก อ้อเห็นหมดแล้วค่ะแต่อ้อไม่สามารถพูดได้ นะคะเอาเป็นว่าอ้ออ่านไปแล้วแต่คือแบบบิดเยอะมาก ด้วยเหตุนี้ทางครอบครัว พ่อและแม่จึงไม่ติดใจดำเนินคดี กับรายการโหนกระแสในประเด็นนี้อีกจึงถอนฟ้องและเดินหน้าต่อไปเพื่องานพระพุทธศาสนามึงเบรกค่ะมึงหยุดค่ะ หยุดพาลูกไปเรียนสักทีนะแล้วก็อวยกันชำแบบ สาธุค่ะคงรู้ตัวเองว่าพลาด อันนี้พูดใส่เขาพูดใส่ตัวเองใช่ไหมคุณไปถอนฟ้องเขา คุณไปขอถอนฟ้องเขาและตั้งเงื่อนไขของคุณเอง ซึ่งรายการต้องอย่างนี้นะคนรายการเขาไม่เคยกล่าวอ้างว่าเด็กเป็นพระพุทธเจ้ามีแต่พ่อแม่และพวกคุณกล่าวอ้างเองรายการเขาไม่ได้รับตรงนี้งงไหมงงเหมือนกัน งงเหมือนกันคุณแตน มาเลย คงรู้ตัวเองว่าพลาด เดี๋ยวนะญาติธรรมเขาเข้าใจว่ายังไงวะ สาธุค่ะ ทางรายการสร้างความเกลียดชังดูหมิ่นให้ประชาชนทั่วไปเยาะเย้ยถากถางเขาจะโพสต์แก้ข่าวขอโทษหรือไม่คะ เนื่องจากความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้ว คุณพระตื่น มีงอกบนหัวไม่ได้ทำให้คุณเฉลียวฉลาดขึ้นเลย อะไร อะไรเขาไม่ได้ผิดอะไรศาลยังไม่ตัดสินเขาคุณไปขอถอนฟ้องเขาเองจะมาให้รายการขอโทษทำไม เพื่อ พูดแล้วขึ้นแทนโหนกระแสอะไร นี่อย่างป้า เฮ้อคุณป้าแว่นเชื่อมจิต สู้คดีไม่ได้ไม่มีหลักฐานมายืนยันค่ะ ฉันไม่อยากทำหน้าตาพิลึกพิลือกึกกือเลยนะมันหมดความสวยของดิฉันแต่คือแบบ What the fuck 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 อะไรอ่ะป้าอะไรอะไร คือเพี้ยนไปแล้วไหม คือคุณไปปั่นอะไรให้ญาติธรรมคุณแบบฮะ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  คุณเข้าใจอะไรผิดไหมคะ คุณป้า เขาบอกว่าสู้คดีไม่ได้มีหลักฐานมายืนยัน เฮ้ยทางพี่หนุ่มเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะถอยด้วยซ้ำไปคุณมาถอนฟ้องพอตกลงกันได้แต่มันยังมีคดีหนึ่งที่ศาลเยาวชนคุณเข้าใจป่ะคุณป้าคุณเข้าใจไหมเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ใช่ค่ะสื่อหลายสำนักด้วยนำคำพูดนี้ไปพูดต่อและแม่ทำถูกแล้วค่ะประชาชนเขารอศาลยุติธรรมตัดสิน ทีนี้รู้กันทั่วโลก <laughs> คนพวกนี้มันทำให้เราขำก่อนนอนได้จริงๆมันละอ่านแล้วอยากจะอ้วกจริงๆนะบางทีนี่แบบ ไม่ทุเรศคำพูดตัวเองเหรอคะนี่กูอ่านกูยังขนลุกเลยแบบอะไรวะ ขออภัยนะถ้าใครไม่ชอบดิฉัน หรือพูดเรื่องเชื่อมจิตเลื่อนผ่านค่ะไม่ต้องดูขอพูดให้คนที่อยากรู้อยากสารแหน่เรื่องนี้อย่างดิฉันค่ะ <laughs> ทั่วโลก ป้า โอ้ตายแล้ว วายแทน เขาบอกว่ายูทูบเบอร์เอาไปเล่นข่าวต่อเนื่องใช้คำพูดหยาบคาย บังเอิญว่ายูทูบเบอร์เขาไม่ได้ถือศีลแปดเหมือนป้าค่ะเขาเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดา ใครเห็นพวกมึงใครก็อยากด่าไหมคะ <laughs> อีก ถอนฟ้องให้เลยทันทีจิตใจยิ่งใหญ่มากค่ะเขาทำลายเราขนาดนี้จนจะทำให้เราไม่มีที่ยืนพออะไรที่เขาชนะเขาเอามาโพสต์ประจานบวกล้อเลียนนิดๆด้วยซ้ำ <laughs> หวานเชื่อมจิตเสียใจเสียใจ คุณแม่ คุณแม่จังเป็นคนที่จิตใจยิ่งใหญ่เหลือเกิน จะอ้วก ควรแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้โดยออกสื่อโฆษณาผ่านรายการโหนกระแสและสื่อโซเชียลต่างๆเดี๋ยวค่ะ มึงถอนฟ้องเขาอะค่ะ ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงใดๆทั้งสิ้น คือมึงไม่ได้ชนะเขานะคะ ญาติธรรมทั้งหลายคุณไม่ได้ชนะเขาค่ะ อะไรอะไรก่อนโอ๊ยแต่แล้วฉันอ่านไปแล้วฉันรู้สึกแบบ อ่านต่อเนาะ ฉันยังอยู่ในกลุ่มเขา เอามาอีกแล้วใช่ค่ะ ควรต้องออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการและโพสต์ในเพจโหนกระแส ทุกวันจนกว่าจะแก้ข่าวให้ทั่วถึงโดยไม่ใช้งุบงิบเงียบๆไป มึงถอนฟ้องเขาค่ะ ตอนนี้เดี๋ยว อ่านแล้วสุดสะอิดสะเอียนจังเลยฉันจะอ่านจบไหมเนี่ย ตอนนี้พิธีกรจะฟ้องกลับเรียกเงินกี่บาทนะ30 ล้านเปล่า ใช่ค่ะเนี่ยมันก็ไปเนี่ย30 ล้านก่อนหน้านี้คุณพิธีกรจะฟ้องกลับเรียกเงิน30 ล้านบาทจำไม่ได้ เหยียบอีกฝ่ายให้จมดินเลยไร้ความเมตตาปราณี พวกมึงมึนไงคะ ก็คุณไปไล่ฟ้องเขาก่อนไหมคะ คุณไปฟ้องเขาก่อนไหมคะ คุณไปฟ้องเขาก่อนไหมคะ คุณไปปักปั๊มเขาก่อนไหมคะ แค่นี้ถือว่ายังน้อยไปค่ะ คลิปมีความยาว5 นาทีเป็นแนวเสนอข้อคิดข้อธรรมเพื่อให้เกิด ชวนพิจารณาอันนี้เขากำลังสอนทำกัน อะไรเนี่ย ทนายนางกันไกรปกป้องหาแสงลงให้ขนาดนั้นทนายนางกันไกรคือใครวะ อ๋อใช่ครับรายการโหนกระแสน่าจะออกสื่อขอโทษให้ชาวโลกได้รู้ครับ เขาสำคัญจริงไหม ความว่าแพ้ไม่เป็นไง RFC มึงหรือเปล่าที่แพ้ เขายังไม่รู้ตัวเหรอคะ3 คดีที่ผ่านมาเนี่ยคุณแพ้ คดีนี้เป็นคดีที่4ก็เลยชิ่งถอนฟ้อง หรือเปล่า เขาไม่รู้เรื่องจริงๆหรอ เนี่ยเขาก็เอาคลิปโหนกระแสลงโหนกระแสยังไม่ได้ลบนะจ๊ะ แต่พวกเขาบอกว่าเนี่ยโหนกระแสจะลบนั่นลบนี่อะไร คืออะไรเนี่ยเขาก็ลงกัน คลิปยังอยู่นะคะ เขายังไม่ได้ลบคลิปนะคะทนายตุ๋ยก็โพสต์ชัดเจนนะ เนี่ย เมื่อตอนบ่ายเข้าไปดูยังไม่ลบคลิปเลยค่ะ ในคำสั่งศาลไม่ได้มีให้ลบคลิปนะจ๊ะและทางรายการก็ไม่ลบด้วยค่ะไม่ได้อยู่ในข้อตกลงจ้ะ อะไรก่อน อะไรก่อน สาวหัวงอกทั้งหลายแหละอะไรก่อน ฮะ ความจริงคือน้องไม่เคยพูดน้องไม่พูดพ่อแม่พูดค่ะ ว่าลูกตัวเองเป็นใครลงมาเกิดฮะฮะเทปรายการยังมีนะพ่อเป็นคนพูดหรือเปล่าฮะฮะ การพาดหัวในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง และยอมรับว่าจะไม่ทำอีกหมายถึงอะไร เดี๋ยวนะคะ รู้สึกว่าเขาน่าจะเพี้ยนเรื่องกฎหมายกันหรือเปล่า ฉันอ่านแล้วฉันก็แบบฮะ อะไรของพวกคุณเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูนี่นะเพราะว่าใน ของเพจหลักเขานะคะเขาโพสต์ไว้นะจ๊ะเอาคลิปรายการลงคือพยายามบิดอ่ะ คุณพยายามบิด คำสั่งของศาล นะคะแนะนำเลยค่ะ อยากจะให้พี่ตุ๋ยนะคะทนายของพี่หนุ่มนะคะ ไปยื่นคำร้องต่อศาลเลยค่ะอีกรอบนึง นะคะ ว่าคุณกำลังละเมิดไหม คุณมาโพสต์อะไรซึ่งมันไม่ใช่ความจริงเลยรายการยังไม่เคยบอกว่า จะลบคลิปให้เลยนะคะ คุณถอนฟ้องคดี ที่ศาลจังหวัด แต่เหลือคดีที่ศาลเยาวชน22 ตุลา ซึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นข้อหาเดียวกัน ก็รอดูค่ะก็ให้กำลังใจเลยค่ะ22 ตุลาที่ศาลเยาวชนใช่ไหม อ้อคิดว่านะ คดีความต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยที่ยกฟ้องมา3 คดีแล้วเนี่ยนะคะอ้อคิดว่าคดีของพี่หนุ่ม ก็น่าจะชนะนะ อ๋อคดีพี่หนุ่มไม่ถอนค่ะของอ้อก็ไม่ถอนเหมือนกัน ที่ทองหล่ออ้อก็ไม่ถอนเหมือนกัน อันนี้คือเพี้ยนเนาะ พยายามเหลือเกินนะคะว่าโอ้โหเนี่ย เขาโพสต์เนี่ยอะ ด้วยรายการเนี่ยเพจเนรมิตนะ ด้วยรายการโหนกระแสและเจ้าของรายการโดยทนายความรับต่อศาลว่าจะไม่กล่าวอ้างว่าน้อง อ้างตนเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดอีกต่อไป ด้วยเหตุผลนี้ ทางพ่อและแม่อันนี้อ่านไปแล้ว เดี๋ยวจะมาให้ดูทนายตุ๋ยโพสต์บ้างคราวนี้นะทุกคน แป๊บหนึ่ง อะไรเนี่ย อันผู้บกฮู้ปิสังกา นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะ พี่ตุ๋ยบอกว่านะคะหลังจากที่ เสร็จจากศาลนะคะนี่เลยเอาโพสต์แรกเลยละกันเนาะ เชื่อมจิตถอนฟ้องพี่หนุ่มกรรชัยโหนกระแสช่อง3มีเงื่อนไขว่าพี่หนุ่มกับโหนกระแสจะไม่กล่าวอ้างว่าน้องอ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดอีกอันนี้พี่ตุ๋ยเขาแค่ให้รายละเอียดไว้เท่านี้ไม่ได้ให้ลึกซึ้งถูกไหม พี่เตรียม เรียบร้อยแล้วครับนั่นไงพี่ตุ๋ยเข้ามาแล้ว สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะพี่ตุ๋ยไม่ใช่คนขี้โม้ขี้คุยค่ะ แต่พี่ตุ๋ยเอาจริงค่ะ ดิฉันยืนยันได้